ครับเช้าวันนี้พามาตกปลากดเหลืองนะครับ ก็ในลักษณะหมายครับ เป็น หลังไอ้สปิลเวย์นะครับอ่างเก็บน้ำ นะครับ นี่ผมจะหย่อนเบ็ดลงไปข้างล่างครับวันนี้เอาเบ็ดมา สองคันด้วยกัน พอได้ไปตัวนึงแล้วครับ เป็นปลากดเหลืองครับ นะครับตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ก็กินดีครับเช้านี้ กินดีอยู่ นะครับตกปลากดต้องเอาผ้ามาด้วยครับ ใช้ผ้าด้วย วันนั้น ผมไปตกที่ อีกที่ครับไม่ได้เอาผ้ามาด้วยก็ โดนเล่นงานไปหนึ่งแผลครับ ผมจะ เอาไปลึกมากครับต้อง สะบัดนิ้วออกเลยครับไม่งั้นก็ต้องไปผ่าที่โรงพยาบาลนะครับ มันกินลึกนะครับ ต้องหาวิธีเอาออกก่อน นะครับเรียบร้อย เหยื่อเป็นเหยื่อหมักครับ เบ็ดสองคันครับไม่ค่อยทัน โยนปุ๊บปลาก็กินทันทีครับ โยนไปใกล้ใกล้นี่นะครับไม่ต้องโยนไปไกล ครับลงปุ๊บก็ กินแล้วครับ ตอนนี้ก็โยนไปใกล้ๆกันนะครับ ครับโยนปุ๊บก็กินแล้วครับ แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเพราะเหยื่อเหยื่อนี่รสชาติมันจะนิ่มมากครับ น่าจะติดแล้วครับ นะครับติดแล้วครับ มันจะขึ้นมาได้หรือเปล่า เมื่อกี้ก็หลุดไปตัวเหมือนกันนะครับ อ๋อได้แล้วครับ นะครับกดเหลือง ครั้งแรกน่าจะเหยื่อหมดครับ ครับเกี่ยวเหยื่อเรียบร้อย ครั้งแรกเหยื่อน่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวเศษติดนิดหน่อยครับแต่มัน นะครับหลังนี้โดนอีกแล้วครับ มันติดหรือเปล่า อืมครับ ติดมาแล้วครับหนึ่งตัว ทีแรกผมว่ามันเหยื่อหมดครับ ตัวเล็กๆดึงไม่ไหวนะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ ยังเช้าอยู่เลยเพราะว่าผมต้องมาเช้าหน่อยเนาะตกปลากดนี่ ตอนบ่ายมันจะร้อนนะครับ เก็บขาดครับตัวนี้เขียวนิดเดียวเอง นะครับ เขียวนิดเดียวเองครับดึงออกมันก็ขาดแล้วนี่ครับ ตัวเล็กหน่อยตัวนี้ เหยื่อนี่ กินในสุดยอดของความเหม็นนะครับ แต่ปลามันกินดีครับก็เลยต้องทน ปลากินดีมากเลย เหยื่อสูตรนี้ครับ ตรงนี้เงียบไปแล้วครับไม่รู้ติดหรือเปล่า น่าจะไม่ติดครับ เหยื่อหมดแล้วครับ ติดหรือเปล่าครับ ไม่ทันครับผม พลาดครับเมื่อกี้เอาเหยื่อไปกินซะแล้วครับ ลงใหม่ครับ อ้าว ไม่ได้เปิดหน้าหรอก นี่ครับลงก็ดิ้นเลยครับ นะครับ เมื่อกี้มันโน้มไปทีแล้วครับผมผมถ่ายไม่ทันโน้มติดหรือเปล่าไม่รู้ ลองดูครับ ไม่ทันครับผม เดี๋ยวใหม่ครับ เดี๋ยวต้องแก้แค้นให้ได้ ไม่รู้ติดหรือเปล่าครับน่าจะติด นะครับ เรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ก็จะติดอีกแล้วครับ นะครับ อันนี้ก็เล่นแล้วครับรู้ติดนะ เอายกดูครับ ตรงนี้ผม โยนไกลหลังนึงครับ นี่ครับติดมาแล้วครับ ตัวไม่โตครับตัวเล็กๆแต่ก็กินมันดีครับ นะครับ ถ้ามีคนถ่ายจะได้เยอะกว่านี้ครับ น้ำผมต้องตักมาเพิ่มล้างมือนะเพราะว่าเหยื่อมันเหม็นมากครับ กดจิ๋วครับ ตัวเล็ก ปลากดก็เมนูได้หลายอย่างเลยนะครับ ต้มส้ม อร่อยมาก ที่บ้านทำแกงใส่มะละกอครับ แกงส้มใส่มะละกอก็ใครไม่ลอง กินก็ลองทำดูครับ ครับตัววัดดัชนีวัดความเหม็นนะครับ แมลงวันตอม เยอะ เดี๋ยวจะลองโยนแล้วนะครับสองหลังพร้อมกันเลย พอโยนใกล้ไปคันหนึ่ง บางคันก็โยนไกลครับ นี่ครับโยนปุ๊บดึงปั๊บนะครับ นะครับพร้อมกันนะครับ หลังคาติดหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยหลังนี้พลาดครับ เหยื่อยังมีอยู่แล้วครับ อ้าวหล่นไปแล้วเหยื่อ ไม่เป็นไรครับติดตรงนั้นนิดนึง ครับยังกินอยู่ครับ ที่เหยื่อหล่นไปหน่อยนึง อันนี้หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ หมดแล้วครับ นะครับไม่รู้ติดอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ คันมาดิ้นนะครับ โอ้ไม่ติดครับ ติดหรือเปล่าไม่รู้ครับ ก็รู้สึกหนักๆครับ น่าจะไม่พลาดแล้วครับ อ้าวคราวนี้ก็กินอีกแล้วครับ นะครับ เกี่ยวนิดเดียวเองครับ มันก็จะดึงออกข้างบน เอาครับตกพอดีเลย ถ้าช้าอีกหน่อยก็ คงจะไม่ได้ครับ รู้ติดหรือเปล่าครับ นะครับ อีกคันนั้นเท้าผมไปโดนก้อนหินนะครับไม่ใช่ปลาดึงนะครับ นี่ครับสายๆมันก็จะมีเพื่อนมา มาอยู่ด้วยครับนี่ครับเต็มไปหมดเลยครับ กลิ่นเหม็นมากครับเหยื่อผม นะครับ ไม่รู้ปลาติดหรือว่า อะไรก็ไม่รู้ครับพอดีจะปลดปลาอีกตัวนึง นะครับ สองตัวเลยนี่ ไม่ต้องเสียเวลาครับ มาทีเดียวสองตัวเลย นี่ครับ เพื่อนผมแมลงวันเต็มไปหมดเลย ครับพอดีไอ้ฝนตกมาครับก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมขอมือด้านล่างครับ มีคลิปใหม่ก็จะได้ดูก่อนใครครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่า เวลาแชร์ไปแล้วคนดูก็จะเยอะครับเยอะก็ ทำให้ผมมีกำลังใจทำคลิปขึ้นมาใหม่ครับ ก็อยู่ได้ก็เพราะการแชร์นี่แหละครับ ก็ปลาก็พอได้อยู่เหมือนกันนะครับก็ เจ็ดแปดตัวครับ ก็วันหลังเดี๋ยว ถ้าน้ำยัง ไม่ใสครับน้ำขุ่นอยู่ผมก็จะมาตกให้ดูเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ